ดิม ดิมครับ น้องดิมลูก น้องดิม ได้เวลาอาบน้ำไปโรงเรียนวันแรกแล้วค่ะ <laughs> ดิม ฮัลโหล ดิม ดิม Welcome to your school. สวัสดีนะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันเปิดโรงเรียนวันแรกของน้องดิมนะ ดูยังไม่ตื่นเลย ขณะนี้ก็เวลาเกือบ7 โมงแล้วนะ เด็กปิดเทอมไป2 เดือนกว่า ตื่นเช้าไม่เป็นแล้วเดี๋ยวเรามาปลุกน้องดิมไปอาบน้ำไปโรงเรียนวันแรกกันนะ ดิม ดิมครับ น้องดิมลูก น้องดิม ได้เวลาอาบน้ำไปโรงเรียนวันแรกแล้วค่ะ วันนี้วันแรกแม่ก็จะไม่ได้ลงไปทำกับข้าวให้น้องดิมนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราไปซื้อข้าวมันไก่ทอดของโปรดน้องดิมกัน ไปครับ ไปอาบน้ำกัน ได้แล้ว นี่หลับต่อ เปลี่ยนท่านิดหน่อย ดิมครับ ได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว ดิม ลูกบ้านไหนปลุกง่ายถือว่าแต้มบุญสูงนะทุกคน <laughs> ดิม ไปต่อ <laughs> ดิมครับ เราได้เวลาไปโรงเรียนวันแรกแล้ว เย้ รู้สึกแม่จะตื่นเต้น <laughs> แม่จะตื่นเต้นกว่าลูกนะ ลูกไม่ยอมตื่นแล้วนะ ปิดเทอมไป2 เดือนกว่า ลืมไปหมดแล้วมั้งลูก ลูกครับ ได้เวลาไปโรงเรียนวันแรกแล้วลูก ดิม ดิม <laughs> ดิม ฮัลโหล ดิม ดิม Welcome to your school. Are you okay? ดิม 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 อ้าว บอกแล้วว่าลูกไหน ลูกบ้านไหนปลุกง่ายอะแต้มบุญสูงนะน้องๆ ซึ่งไม่ใช่บ้านนี้แน่นอน ดิมครับ ดิม ทุกคนช่วยกันตะโกนปลุกน้องดิมเร็ว หนึ่ง สอง สาม ดิม โอเค อาบน้ำเสร็จแล้ว ไปหยิบรองเท้านักเรียนกัน เปิดเทอมใหม่ก็ต้องรองเท้าคู่ใหม่นะน้องๆ นี่รองเท้านักเรียนก็ต้องใส่คู่สีดำใช่ไหม โอ้โห คู่นี้หล่อมากเลย ใครเลือกให้ คู่นี้ใครเลือกให้ เลือกเองหรือว่าใครเลือกให้ ไม่รู้ <laughs> ชอบไหมคะคู่นี้ ตั้งแต่เมื่อปิดเทอมที่แล้วน้องดิมไปเที่ยวไหนนะ สเปซพัทยาใช่ไหมนะน้องๆ แล้วเขาว่าเป็นโรงแรมธีมอวกาศ ตั้งแต่นั้นมาน้องดิมก็จะชอบอะไรที่เป็นอวกาศหมดเลยนะ โดยเฉพาะรองเท้าคู่นี้พอเห็นปุ๊บคือชอบเลยวิ่งเข้าไปเลือกเองเลยนะ ไปลองไซส์เสร็จสรรพเรียบร้อยก็เลยได้มา ได้มาทั้งรองเท้านักเรียนเลย แล้วก็นู่นจ้า รองเท้าพละที่เป็นธีมอวกาศเหมือนกันนะแม่ก็ว่าน่ารักดีแม่ก็เลยอนุญาตให้ซื้อนะเดี๋ยวรอน้องดิมใส่รองเท้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวมันไก่ทอดร้านประจำร้านโปรดของน้องดิมกันนะน้องๆวันนี้แม่ไม่ได้ทำกับข้าวนะเพราะว่าเปิดเทอมวันแรกแม่ก็ตื่นสายเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราไป <laughs> ซื้อข้าวแล้วปกติของบ้านเราเลยก็คือจะกินข้าวเช้ากันบนรถนะจะได้ไม่เสียเวลาในการเดินทางโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวกันดูน้องดิมใส่รองเท้าใกล้เสร็จแล้วเก่งมาก ขึ้นอนุบาล3แล้วรู้สึกว่าทำอะไรเองไวขึ้นเยอะเลยเก่งขึ้นเยอะแล้ว โอเคไหนยืนให้ดูหน่อยครับ ว้าวโอ้ยว้าวรองเท้าคู่ใหม่ไหนลองกระโดดสิลองกระโดด อือหือ jumping ไอ้อีก jump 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 เลย jump โอ้ย jump อีก jump อีกกระโดดสูงเยอะๆหลายๆรอบหลายๆรอบ กระโดดหลายๆรอบให้ดูหน่อย เดี๋ยวกระโดดหลายๆรอบให้ดูหน่อยครับ โอ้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 หมุนหนึ่งรอบฟิง เนื่องจากเราไม่สามารถเข้าไปซื้อข้าวมันไก่ได้น้องๆเพราะว่าเราออกมาสายไปนิดนึงช้าไปประมาณสัก5 นาที10 นาทีก็เลยทำให้รถติดนะรถที่ร้านที่เราจะไปซื้ออ่ะมันรถติดเราก็เลยได้ข้าวเซเว่นแทนนะก็เลยได้มาอีกอย่างนึง <laughs> ข้าวเหนียวไก่ย่างนะน้ำจิ้มแจ่วนะแต่ว่าอร่อยนะน้องดิมชอบกินเหมือนกันอันนี้เป็นอาหารมื้อเวลาเร่งรีบที่น้องดิมจะเลือกเป็นอันดับต้นๆนะก็คือข้าวเหนียวไก่ย่างแต่ว่าจะไม่ได้กินน้ำจิ้มน้ำจิ้มจะอยู่ตรงนี้นะคะก็จะกินข้าวเหนียวไก่ย่างโอเคน้องดิมโอเคไหมกับมื้อนี้ กินไปก่อนเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวให้น้องดิมรีบกินข้าวก่อนนะน้องๆ
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม ดิม ถึงโรงเรียนแล้ว น้องๆตอนนี้เราอยู่หน้าโรงเรียนน้องดิมแล้วนะน้องดิมกำลังจะลงไปแล้วนะน้องดิมตื่นเต้นไหมอะได้ไปเจอเพื่อนปีนี้ได้ขึ้นอนุบาล3แล้วได้ไปอยู่ชั้น2ใช่ไหมต้องเดินขึ้นบันไดนะเข้าใจปะ ตื่นเต้นไหม
ไม่มี ลิฟต์บันได
<laughs> โรงเรียนไม่มีลิฟต์นะน้องๆมีแต่บันไดก็ต้องเดินขึ้นนะมีแค่2ชั้นเดินง่ายอยู่กำลังแข็งแรงดูดิดูแขนดิอุ้ยกำลังแข็งแรงโอเคพร้อมไหม คิดถึงดิมแน่เลยดิมไปโรงเรียนอ่ะดิมต้องตั้งใจเรียนนะโอเคไหม
ฮะ
ต้องตั้งใจเรียนโอเคไหม เอ้ย ต้องตั้งใจเรียนโอเคไหม
โอเค
ป่ะเดี๋ยวแม่ไปส่งน้องดิม ขึ้นอาคารน้องๆเดี๋ยวเราไปส่งน้องดิมขึ้นอาคารด้วยกันนะป่ะ
อาคารคืออะไร
อาคารก็คือชั้นเรียนไง ไปแล้ว